นี้มีของดี คันเนี้ยที่นายหน้าเขาถูกหวยอ่ะที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมาให้ดูว่ามีของดีอะไรมั่งที่น่าสนใจ ผมว่านะทำติดก็ติดนะเนี่ยคันเนี้ยของครบนะ มาอันดับแรกเลยนะ มีเล่มเขียวนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเล่มเขียวเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเล่มเขียว ดูเล่มเขียวนะ <laughs> ยังดีนะที่ยังเก็บไว้ให้เนี่ยยังดีที่ยังเก็บไว้ให้ อ่ะเดี๋ยวขอใส่ถุงก่อนนะครับเดี๋ยวเอกสารจะไม่ครบ อ่ะขอวางไว้นี่ก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเก็บ คันนี้นะผมเปิดใต้เบาะนี่ผมเจออะไรรู้ไหม เจอกล่องไฟ แต่เป็นกล่องไฟที่คุณเห็นนั่นไหม รหัส6จุดเขาเรียกกันว่า 6.0 ป่ะเนี้ย น่าจะมีราคานั้นเนี่ยแต่ก็เรียบร้อยครับ หนูหนูกัดไปแล้วสายไฟ นี่ ใต้เบาะโอเคอยู่นะถือว่าโครงไม่ผุ ไม่แดด <laughs> ไม่แดด นี่ใครโคตรแสบเลยเอาไมแดดไม่ต่อสายด้วยวะ แล้วก็ชุดแขนโปรอาร์มยังสวยๆอยู่คันนี้คาบูก็มี นี่คาบูก็มี ชุดสีนะผมว่ามันก็โอเคอยู่นะหน้ากากนี่ เหมือนเขาก็ไปพ่นสีมาใหม่มั้งฮะน่าจะของแท้ ล้อโอเคอยู่นะล้อสีเดิมแต่ก็มีดุ้งนิดนึง ยังซ่อมได้ นี่ แม่ เอาไปทำอะไรก็คุ้มอ่ะ เอาละ อ่ะประมาณนี้แหละของเด็ดกุญแจถังยังเปิดไม่ได้